สามถ้วยครับ แต่ตอนนี้เล่นอยู่ในลีกวัน แมนยูผ่านเข้ารอบสี่ไปเจอผู้ชนะคู่นิวพอร์ตกับอีสลีนิวพอร์ตคือทีมลีกทูครับอีสลีนี่นอกลีกไปเลยนะครับ
นั่น
อ่า
จะเป็นศึกหนักมากเลย
โอ้โห
ของทีมอื่น
แมนยูไปเล่นนอกบ้านนะครับ
แต่มีบิ๊กแมตช์ไหม
มีบิ๊กแมตช์ก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อันนี้คือรอบสี่เอฟเอครับขออนุญาตบอกเฉพาะคู่ทีมพรีเมียร์ลีกลงแข่งนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเจอผู้ชนะคู่นอริชกับบริสตอลโรเวอร์สนอริชแชมเปี้ยนชิพนะครับบริสตอลโรเวอร์สที่ลีกวันนะครับเล่นที่แอนฟิลด์ฟูแล่มเจอนิวคาสเซิลเชลซีเจอแอสตันวิลล่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตันทีมพรีเมียร์ลีกเจอเองสี่คู่นะครับคริสตัลพาเลซหรือเอเวอร์ตันเจอลูตันหรือโบตันเวสต์แฮม
อะ อะ น่ะเห็นไหมไม่เห็นน้องกัดเลย รวยกัดพี่เนี่ย
เจอผู้ชนะคู่เบรนท์ฟอร์ดกับวูฟครับแล้วก็บอร์นมัธพบกับนอตติง
ฮะ เนี่ยโหดตลอดโอ้ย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 
นี่คือส่วนหนึ่งของเอฟเอคัพรอบสี่ ก็มี
<laughs> มานี่เดี๋ยวนี้ เจ้าจงมานี่เดี๋ยวนี้
สูญเสีย
<laughs>
คนหนึ่งนะครับก็คือฟรานซ์ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์
อื้อหื
เมื่อเสียชีวิตด้วยวัยเจ็ดสิบแปด
อ เอ้า
ปี เบคเคนบาวเออร์สุขภาพไม่ดีนะครับมีอาการสมองเสื่อมอัลไซเมอร์แล้วก็เคยผ่าตัดหัวใจด้วยนะครับจากไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์เคยคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติเยอรมันทั้งในฐานะนักเตะและกุนซือนะครับเป็นแค่หนึ่งในสามคนที่ทำได้ครับ
อ่ะ นี่ค่ะ อืม เนี่ยอยู่เป็นนะ
อีกสองคนก็คือดิเดียเดชองกับมาริโอซากาโล
นี่แค่วันเดียวนะคะ
ซากาโลเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
อ่ะ นี่นี่ขี้โกงนี่เห็นไหม
อายุเก้าสิบสอง
ขี้โกง
นี่คือ
ตีน้อง
ถ้าจะบอกว่ามีใครที่จะเทียบเคียงกับเปเล่คนหนึ่งก็คือคนนี้นะ
ไอตัวเนี้ยขี้โกง
ใช่ครับยิ่งใหญ่ที่นะครับเบคเคนบาวเออร์
นะ
ไปดูเรื่องของวงการบันเทิงนะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศผลโลกทองคำครั้งที่แปด
นะเก้านะ ยังกลัวอยู่ค่ะเพิ่งลงมาวันแรกเนาะ
นะครับงานนี้ใหญ่สุดรองจาก
บอกลาได้เลยเนี่ย ไอตัวเนี้ย
ของวิโลกทองคำปีนี้คือหนังเรื่องออปเพนไฮเมอร์นะครับของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนเข้าชิงแปดสาขาได้ไปห้ารางวัลนะครับใหญ่สุดก็คือหนังยอดเยี่ยมประเภทดราม่าออปเพนไฮเมอร์เป็นเรื่องของเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์นะครับ
เดี๋ยวบอกลาได้เลยนะเข้าใจปะ ขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆ อืม อยู่ตรงนั้นนะคะ แถวๆเนี้ย อืม หลุด เพราะว่าพ่อเขาอย่างที่รู้นะ พ่อเขาเป็นอัลไซเมอร์เนาะ แล้วเขาก็ทำอะไรไม่รู้เรื่องอะ แล้วไอ้ก้าวมันก็วิ่งออกไปเลย นะคะ น่ะ กระโพนใส่ให้เหมือนจะขาดแล้วนะคะ แต่ก็ยังติดคออยู่ แต่ไม่ยอมขึ้นมาค่ะ เหมือนเขารู้ทันว่าตาจะจับเขานะ ขึ้นมา เก้า เหนื่อยใจค่ะ แต่เมื่อเช้าเขาก็อึแล้วแหละ แล้วก็ ตาเอาจานไก่ มาวางให้เขา คิดว่าเขาจะมากินเขาก็ไม่มานะคะ เนี่ยมาแล้ว มา ขึ้นมา เลี้ยงดีๆไม่ชอบเราอะ กำลังคิดจะพาไปทำหมันน่ะ แล้วเชือกขาดด้วยน่ะ ขึ้นมาแล้ว เขามาแอบกินไก่ไปแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็กินไม่หมดเนาะ เพราะว่า อืม แล้วแบบนี้ตาก็จับไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อกี้เนี้ยเขามาหาแล้ว เขามากินไก่แล้ว แต่ว่า พอเขาเห็นตาเนี่ย เขาก็หลบไปเลย แบบ เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนะ นะคะทุกคน
พี่มันกินน้ำอยู่
อยู่ตรงเนี้ย
กระโดดลงไปแล้วเนี่ย
เก้า ไม่รู้เขาจะให้ตาจับหรือเปล่านะ ต้องลอง เก้า มา หาพี่มา เร็วคนเก่ง ครับ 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 มา มาพี่มา เร็ว เออ ก้าวเก่งอยู่แล้ว เนาะ จะอยู่กับพี่ไหมเนี่ย หืม ดูเชือกขาดแล้วค่ะทุกคน หืม เดี๋ยวพี่พาไปทำหมัน อยู่กับพี่รวย นะ เนอะ แต่ยังไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ โอ้ย รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ เข้าไปข้างใน เอาล่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย จับได้แล้วค่ะทุกคน เล่นซะเหนื่อยเลย ไปแอบอยู่ใต้ต้นแก้วนะคะ แล้วตรงนั้นก็โลกโลกนะ นะพี่รวย เนี่ยหนูเป็นอย่างเงี้ยทั้งคืน ทั้งคืนเลยค่ะ พอรวยเขาขยับตัว น้องก็ เดินมาหา นะ แล้วก็ขู่น้อง อืม อะไรของเขา อ่ะ เนี่ยสร้อยเนี่ยหลุดแล้ว อืม เดี๋ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัวหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวกินแมวเลียแล้วกัน พี่รวยกินไหมแมวเลีย หืม <laughs> เดินวุ่นวายกันหน่อยนะคะทุกคน อ่ะ มา นั่งรอก่อน นั่งรอ ขอมือ ขอมือนะครับ ขอมือนะ อ่ะ เอา กินดีๆลูก อ่า เนี่ย เห็นไหม พออยู่ที่นี่มันได้กินเห็นไหมลูก อย่าไปเที่ยวเลยนะ พี่พาไปทำหมัน พี่รวยดมอะไร พี่รวยกินแมวเลียไหม ไม่เอา พี่รวยไม่กิน พี่รวยเครียดนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยกินเลย ก็คงรำคาญน้องอ่ะ เขาเคยอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แต่ก็เรียก เรียกน้องมาเล่น แต่พอเล่นกันแล้วก็ หนี หนีน้องนะคะ เมื่อเช้าเขาดูแลน้องนะ ที่พาลงไปข้างล่างอ่ะ เขาดูแลน้องอย่างดีเลย แต่ว่า น้องเร็วนะคะ ก็คือแบบเขาเห็นช่องทางอะ แล้วพ่อเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ คนอัลไซเมอร์เนาะ อืม อ่ะ ติดหมูก เดี๋ยวตาต้องเช็ดตัวให้เขาค่ะ อ่ะ นั่งดีๆครับ นั่งดีๆ อ่า นั่งรอ อืม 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 เดี๋ยวเช็ดตัวหน่อยเนาะ เนาะ เดี๋ยวเช็ดตัวหน่อยเนาะ ไม่ไปไหนได้ไหมอ่ะ หืม ไม่ออกไปเที่ยวหรอก นะ เดี๋ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัวหน่อยเนาะ มันหมดแล้วครับ หนูจะเอาอะไรอีก อืม เอา ขอบคุณ ขอบขนุนหนัง โอ้ ยังมีอยู่หน่อย อ่ะ เดี๋ยวตาไปเช็ด อืม อ่ะ พอละ หมดแล้วครับ